ด่านหนึ่ง Habitable Zone หรือโซนอยู่อาศัย ความยากในการเอาตัวรอด ระดับหนึ่ง ปลอดภัย มั่นคง จำนวน Entity ต่ำสุด ด่านหนึ่งนั้นเป็นด่านที่สองของ The Backrooms และเป็นด่านแรกที่อยู่อาศัยได้ คำอธิบาย ด่านหนึ่งนั้นมีลักษณะเป็นคลังสินค้าขนาดใหญ่ ที่มีกำแพงและพื้นเป็นคอนกรีต ที่สามารถมองเห็นเส้นเหล็กได้ และมีหมอกระดับพื้นที่หาที่มาไม่ได้ หมอกมักจะรวมตัวกันและควบแน่นกลายเป็นแอ่งน้ำบนพื้นที่ที่ไม่แน่นอน ต่างจากด่านศูนย์ ในด่านนี้นั้นมีทั้งน้ำและไฟฟ้า จึงทำให้ผู้รอดชีวิตสามารถตั้งถิ่นฐานได้ แต่ว่าต้องปฏิบัติตามข้อควรระวัง ในด่านนี้มีทั้งพื้นที่เปิดกว้าง บันได ลิฟต์ ห้องแยกเดี่ยว และโถงทางเดิน มีกล่องพัสดุที่โผล่มาและหายไปแบบสุ่มๆในด่าน ซึ่งมักจะมีของที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตอยู่ในกล่อง เช่น อาหาร น้ำอัลมอนด์ แบตเตอรี่ ผ้ากันน้ำ อาวุธต่างๆ เสื้อผ้า เวชภัณฑ์ และอาจจะมีของไร้สาระ เช่น ชิ้นส่วนรถ กล่องสีเทียน เข็มฉีดยาที่ใช้แล้ว กระดาษที่ถูกไฟไหม้บางส่วน หนูที่ยังไม่ตาย หนูที่ถูกฉีดสารบางอย่างเข้าไปและขยับไม่ได้ เชือกรองเท้า เศษเงิน และเส้นผมมนุษย์ อย่างไรก็ตามควรเปิดกล่องด้วยความระมัดระวัง แต่ของข้างในก็มีค่ามาก นอกจากนี้ยังมีภาพวาดและการขีดเขียนที่หาที่มาไม่ได้อยู่บนพื้นและกำแพง ซึ่งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือหายไปหากไม่มีคนมองมันโดยตรง หรือตอนที่มีแสงน้อย หลอดไฟที่ติดอยู่ในด่านหนึ่งนั้นชอบมีการกระพริบและดับในเวลาที่ไม่แน่นอน และเมื่อมันเกิดขึ้น วัสดุต่างๆก็มีแนวโน้มที่จะหายไปอย่างอธิบายไม่ได้ และอาจจะมี Entity ปรากฏตัว แนะนำว่าควรจะพกของที่เป็นแหล่งกำเนิดแสง และถือของที่ต้องการเก็บเอาไว้ในมือตอนนอน ถ้าไม่อยากให้มันหาย Entity ที่อยู่ในด่านหนึ่งได้แก่ Faceling ตัวเต็มวัย Hound และมีโอกาสน้อยที่จะเจอ Skin Stealer Entity พวกนี้มักออกล่าเป็นกลุ่ม มักเลี่ยงแสงไฟและคนที่อยู่เป็นกลุ่มใหญ่ และด่านหนึ่งนั้นสามารถพาไปยัง The Hub ได้ ห้อง Trader's Vault หรือห้องนิรภัยของผู้แลกเปลี่ยน ห้องนิรภัยของผู้แลกเปลี่ยนรู้จักกันในนามห้องเก็บของ เป็นโถงทางเดินที่พบได้ในด่านหนึ่ง ห้องนิรภัยของผู้แลกเปลี่ยนเป็นโถงทางเดินยาวของห้องเก็บของ ที่มีประตูโรงรถในแต่ละห้อง แต่ละห้องเต็มไปด้วยของต่างๆ ก่อนที่ บี เอ็น ที จี จะเปลี่ยนให้กลายเป็นห้องเก็บของ และรู้จักกันในนาม ห้องนิรภัยของผู้แลกเปลี่ยน ที่ถูกสร้างโดย บี เอ็น ที จี เอาไว้สำหรับเก็บของให้นักเดินทางใน Backrooms ประตูแต่ละบานจะมีชื่อของของข้างในอยู่ เช่น อาหาร อาวุธ และห้องนี้มีคุณสมบัติประหลาดที่ของต่างๆจะหายไป และกลับมาอีกครั้งในห้องอื่นๆแบบสุ่ม ทั้งของเก่าและของใหม่ หรือแม้แต่ของที่ไม่รู้ว่ามาจากไหน สิ่งเดียวที่ไม่เคยถูกเคลื่อนย้ายหรือถูกใช้เลยก็คือ Ferrari สองห้าศูนย์ จี ที Series จากปี หนึ่งเก้าห้าสอง มีสีฟ้าอ่อน ไม่มีใครรู้ว่าทำไมรถคันนี้ถึงไม่หายไปแบบของอื่นๆ หรือว่าทำไมรถคันนี้ถึงเป็นรถแค่คันเดียวที่อยู่ในห้องนี้ รถคันนี้ถูกจัดอยู่ในของประเภทอื่นๆ ในห้องเก็บของ จนกว่าจะมีการศึกษาเพิ่มเติม Entity สามารถปรากฏตัวในห้องนี้ได้ แต่โอกาสนั้นน้อยกว่าในด่านหนึ่งเป็นอย่างมาก Cartographer Republic หรือกลุ่มสาธารณรัฐช่างทำแผนที่ ได้พยายามโจมตีที่นี่หลายครั้งเพื่อที่จะขโมยของ แต่ก็ไม่เคยสำเร็จ มีกลุ่ม บี เอ็น ที จี Traders Vault Crew ประจำอยู่ มีสมาชิก สี่สิบ คน รวมถึงผู้นำ The Keeper ด้วย มีการป้องกันอย่างแน่นหนา คนในกลุ่มมักจะนำของที่เจอมาเก็บไว้ สมาชิกของ Trader Keep สามารถนำของในนี้ไปใช้ในเรื่องส่วนตัวได้ ในการเข้าไปยังห้องนิรภัยของผู้แลกเปลี่ยน จำเป็นจะต้องเข้าไปในเมือง Traders Keep ก่อน และหาประตูที่มีหน้าต่างและมียามสองคนเฝ้าอยู่ ซึ่งยามทั้งสองคนจะต้องอนุญาตก่อนถึงจะเข้าไปได้ ในการออกก็แค่เดินเข้าประตูที่อยู่ข้างโถงทางเดิน อาณานิคมในด่าน เอ็ม อี จี หรือ Major Explorer Group ฐานอัลฟา เป็นฐานหลักฐานแรกของ เอ็ม อี จี มีคนประมาณครึ่งหนึ่งของกลุ่มอาศัยอยู่ที่นี่ ส่วนใหญ่เป็นนักสำรวจและมีการแบ่งทรัพยากรร่วมกันกับกลุ่ม บี เอ็น ที จี ฐานตั้งอยู่ใกล้กับทางเข้าของด่านหนึ่ง มีการคุ้มกันแน่นหนาเพื่อกันภัยต่างๆ อย่างเช่น Entity บุก บี เอ็น ที จี Traders Keep Traders Keep มีลักษณะคล้ายเมืองขนาดใหญ่ที่ซับซ้อน มีผู้อยู่อาศัยประมาณ สี่ร้อยสิบสอง คน ค่อนข้างเป็นมิตร มีโครงสร้างพื้นฐานทางสังคม เป็นจุดรวมทรัพยากรหลักสำหรับนักเดินทาง Traders Vault ตั้งอยู่ในห้อง Storage Hall ของด่านหนึ่ง มีการติดต่อกับ เอ็ม อี จี Tom's Diner ก่อตั้งโดยทอม ผู้ที่เคยเป็นเชฟก่อนที่จะโนคลิปเข้ามายัง Backrooms มีอาหารในคลังเยอะ ซึ่ง บี เอ็น ที จี จะเอามาเติมให้ทุก สองสาม เดือน ทอมนั้นเป็นคนที่เป็นมิตรและมีทัศนคติดี ร้านอาหารของเขาใช้เป็นที่รวมตัวกันขนาดเล็ก ทางเข้าและทางออก ทางเข้าสามารถเข้าได้จากด่านศูนย์โดยการโนคลิป ด่านนี้มีทางเข้าหลายทาง อย่างเช่น การเปิดประตูใดๆในด่านอื่นๆ อาจจะพาคุณมาที่ด่านหนึ่ง นอกจากนี้คุณยังสามารถเข้าได้จากการปีนต้นไม้ในด่าน สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ตอนจบของอีเวนท์ที่ ห้า ของด่าน เก้าสิบสอง และการทำ King Trials ในด่าน เก้าสิบสี่ วิธีทั้งหมดที่กล่าวมาจะนำกลับมาที่ด่านหนึ่งเสมอ ทางออก คุณสามารถออกจากด่านหนึ่งได้โดยการเดินสำรวจต่อไปเรื่อยๆ การเดินไปในโถงทางเดินที่ยาวกว่าปกติมักจะพาไปยังด่านสอง รูในกำแพงจะพาคุณไปยังด่าน สิบเก้า และการโนคลิปไปยังเพดานที่มีรูปวาดจะพาคุณไปยังงานปาร์ตี้